โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมกับ Mistyboyz และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight มือถือเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นน้องกระต่ายหรือว่า The Hunted นะครับ หรือว่าผมซื้อมาใหม่อะตัวเนี้ยมาดูนะครับ perk แรกก็จะเป็น คือเป็นเพลงกล่อมเด็กกันแหละ เออ คือเมื่อเราแขวนหนึ่งคน เอฟเฟกต์ก็คือเมื่อเราแขวนหนึ่งคนเราก็จะได้หนึ่งโทเค็น หนึ่งถึงสี่โทเค็นเนี่ยคือระยะเวลาการตรวจสอบทักษะจะส่งเสียงดังเตือนช้าลง เช่นแบบติ้งนิดเดียวเงี้ย เออ ไม่ติ้งยาวเงี้ย มันจะติ้งแค่นิดเดียว แต่เมื่อเราแขวนซือห้าคนครับ หรือเราก็จะได้ห้าโทเค็น คือเมื่อเขาปั่นไฟอ่ะ เขาจะไม่มีเสียง skill check เว้ย โอ้โห นี่มันโคตรโกง มาดูกันครับ perk ที่สองก็จะเป็นสิ่งจำเป็นบนผืนดินนะ ปลดล็อกความสามารถในการอ่านออร่า คุณจะมองเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตที่กำลังลงไปในชั้นใต้ดิน อ่ะ คือเราจะมองเห็นเซอร์ที่อยู่ในชั้นใต้ดิน โอเคครับ perk ที่สามก็จะเป็นสัตว์ร้ายนักล่า เอฟเฟกต์ของ perk นี้คือติดสถานะตรวจไม่พบหลังจากได้รับการความกระหายเลือดระดับหนึ่งก็คือหมายถึงว่าเราไล่เซอร์นะ แล้วเราวิ่งวิ่งเร็วขึ้นคือติด Bloodlust นั่นเอง เขาจะติดสถานะตรวจไม่พบ โอเคครับ คือ perk ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ในตัวของผมผมว่า perk เฉพาะตัวของ The Hunted ไม่เก่ง คือมันต้องพึ่ง perk อื่นนะ โอเค เราเอาเป็นอะไรไปดีนะ ในเมื่อ perk ไม่เก่งใช่ไหม งั้นเราเอาโมลิ โมลิเขียวแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะไปตัดก่อนหนึ่งคนเราจะได้เล่นง่ายๆนะ อันนี้คือ add-on สี สีเหลืองก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะที่คุณเตรียม โอเคเอาตัวนี้แหละครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ลด cooldown ส่วน add-on แดงเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูในคลิปหน้านะครับ โอเคครับ จะเป็นไงไปรับชมกันในเกมไปเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาสู่ด่านทานทรมานครับ ฟาร์มโควินนะ โอ้โห เมาป่าข้าวโพดแน่เลย หายากครับ ด่านออกจากกว้าง แถมมีทุ่งข้าวโพดสาลีอีก อยู่เครื่องไหนเนี่ย มันเห็นรอยเท้า อ๋อ ไม่ใช่ โจโฉหาไม่เจอเฉย มี มี มีรอย มีรอย โอ้โหทำลายโทเทมอย่างเร็ว เอ้ามีรอยแต่เขาไปไหนไม่รู้อะ ไม่นะโทเทมฉัน มาครับเจอหนึ่ง เอ้า เออ ไหนลุงบิล ยัง เออสองเฟสล่วง เป็นไง การปาขวาน ฮึบ ไปก่อนหนึ่งคน มีคนปั่นเครื่องเนี้ย โอเคเครื่องนู้นก็มีเหรอ เครื่องไกลมีใช่ไหม ยังไม่มีคนมาช่วยนะ มีแล้ว วิ่งเข้าไม้หมู ไม่วิ่งเข้าไม้หมูด้วยไปแมทเทพแล้วครับ อุ้ยไม่โดนเหรอ อืมดักหน้า เอากดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะโมลิ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีกล่องให้เติมขวาน ชิปหายแล้วไงอ๋อนี่ไง นั่นไงพอเราไม่มี perk คุมเครื่องเราก็จะโดนแบบนี้ครับ เราต้องเน้นคุมโซนเครื่องแล้วล่ะถ้างั้นน่ะ มันเจอหนึ่ง เฮ้ยมีคนมาติดเครื่องไว้ อืมสุดยอด ชุดจุติมาด้วย เอา เอา ไหนไหนไหน เอ้าไดฮาร์ดไปเลย ปาขวานหลอกก็เฉยอ่ะ อุ้ยโอ้โหยังโดนอีกนะ <laughs> ไม่นะ เขาลากเขาลากยาวไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมีใครแอบปั่นตรงนี้ มันเนียนที่ไหนมานี่เลย รอยเลือดมันบ่งบอกชัดเจนครับ เฮ้ยเราคุมเราคุมเครื่องไม่ได้นะเนี่ย คือเครื่องมัน มันอยู่ไกลกันครับ น่าจะคุมได้สามเครื่องนี้นะ ไม่น่าได้มากกว่านี้แล้วอะ การเล่น killer ที่ดีต้องคุมโซนเครื่องเป็นครับ เสียดายอะ เพลงกล่อมเด็ก เพลงกล่อมเด็กก็มา เพลงกล่อมเด็กมาระเบิดอะ โอเค เดี๋ยวเราโมลิคนนี้เลยนะ ฉีกขวาเหรอ ฉีกขวาจริงด้วย เข้ามาแล้ว เข้ามาตัด ตัดมาตรงกลาง เราตัดมาตรงกลางเหมือนกัน นั่นไง เอ้า ไปไหนอะ เอ้า หายไปไหนครับ เอ้า เฮ้ย หายเฉย เอ้า หายได้ไงอะ เอาเมาป่ากระโพดแล้วล่าสุด อ๋อ มันไม่ได้หาย มันอยู่ตรงนี้ มา ขอก่อนนะ อุ้ย อือหือ โอ้ย โอ้ย ฟันซ้ำ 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 หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย อะไรเนี่ย เกินไป บางทีก็เกินไป โดดไม่มีเสียงด้วยนะประเด็นนะ เหมือนมาทางนี้ปะ จะเล่นเกมเลทกันล่ะ ใครเนี่ย อืม เฉียดหัว เอา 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 เอาแน่ กระทืบดีกว่าครับ ไม่เป็นไรนะ เราไม่รีบนะ เดี๋ยวเราคุมโซนได้นะ สามเครื่องอยู่ใกล้กันครับ ไม่มีปัญหา ยังไม่มีใครแตะด้วย โอเค เหลือสามเครื่องแค่นี้เราคุมได้ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ เพราะว่า สามเครื่องอยู่ใกล้กัน ยังไงเขาก็ต้องมาปั่นสามเครื่องนี้อยู่แล้ว ต้องโผล่มาบอกเลย อุ๊ย หลุม พบเจอหลุม ไม่มีคนมาปั่นครับ เครื่องนี้ยังไม่ถูกติดนะ เครื่องนี้ก็ยัง เอ้า ติดอะไร ติดอะไรครับเนี่ย ยัง ยัง ชิบหายแล้วโดนเซอร์ดึงเลนแล้วเนี่ย ไม่นะเซอร์ พวกนายไม่ปั่นไฟกันจริงๆเหรอ นี่ไง มาละ อืม ไล่ไปก่อนนะ ไล่ไปก่อน เอา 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 นอน โดนไป น่าจะมาล่อนะ เออ ใครเปิดกล่อง ใครเปิดกล่อง เออ นี่เป็นการไล่ที่ นี่เป็นการไล่ที่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเติมขวานก่อนนะ เดี๋ยวเรากลับไปซ้ำคนนั้นก่อน อ้าว ลุกเองว่ะ ลุกเองก็มาแฮะ จำไม่ได้ครับว่าคนไหนที่โดน เราแขวนไว้ต้นเกม ยาวบอกเลยว่าเกมนี้ยาวๆ ยัง ยังมาเปิดต่ออีก ยังอยากได้อยู่เรื่องนี้ หลอกหลอก เอาเอา เออ ตรวจไม่พบ ตรวจไม่พบ เอาเอา เออ อุ้ยโดนแน่เลยอะ เครื่องนั้นเสร็จแน่เลยอะ ชิบหายแล้ว ไปทันปะเนี่ย เฮ้ยทันอยู่นะทันอยู่ โอเคครับ เมื่อกี้เห็นเหมือนรอยเท้าวิ่งมาตรงนี้ แต่ไม่ได้มาปั่นนี่ โอเคมีช่วยแล้ว ฮันแน่ บอกเลยว่าเซอร์เขาจะเล่นยากมากครับ เพราะว่าเขาไม่เขาไม่ปั่นโซนแค่เครื่องเดียวนะ ปั่นโซนเครื่องเดียวอะไร ปั่นเครื่องโซนเดียว เออ รอยเท้า มันมีคนอยู่แถวเนี้ย แอบไหนครับเนี่ย ยัง มีคนเนียนอยู่ วิ่งมาข้างหลัง โอเค ปล่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องหาคนที่เราแขวนแล้วตายเลยให้ได้ก่อนนะ ถึงจะเกมถึงจะมาอยู่ฝั่งเราแล้ว ตอนนี้คือเซอร์เขามีเยอะเกินไปครับ เหมือนเจอคนหนึ่ง ไม่ได้เหมือนหรอก น่าจะเจอแหละ นั่นไง เข้ามาแล้ว ล่อเหรอ มาล่อเหรอ แน่ ไม่เป็นไรครับ ล่อครับ ดูก็รู้ว่าล่อแน่นอน เห็น เห็นนะ แน่ เอ้า ไม่กระทืบมัน เออ กระทืบเถอะอืม เอาไปก่อน แผลหนึ่ง เครื่องนี้ยังไม่ติด น่าจะมาซ้ำเครื่องเดิมปะ ไม่ซ้ำด้วย เอ้า อ๋อ อยากได้เครื่องนี้ ได้ได้นะ อยากได้เครื่องนี้เดี๋ยวเราจัดให้นะ เครื่องนี้ใช่ไหม เกม เกมเลดเฉย ดูตาแฉะแน่เลยคนดู โอ้โห สปินเบิร์ด เฮ้ย มีคนลงไปเบสเมนต์ด้วยอ่ะ เมื่อกี้เห็นนะ ไกลเกิน ไกลเกินไปที่เราจะไปปั่นนะ ไปไล่นะ พูดผิด เอ้า จิบหายแล้ว อืม เราไม่มีขวานครับ เราไล่เขายากมาก เดี๋ยวเราไปเติมขวานก่อนนะ ต้องฆ่าได้อีกคนนึงอ่ะ ถึงจะแบบเห็นแล้วนะ เห็นทางซ้ายอ่ะ ถึงจะแบบกล้าไล่ครับ เพราะว่าเขาอาจจะปั่นสองแล้วเสร็จก็ได้อ่ะ คนนี้มีสปรินต์อีกแล้วแหละ ตีธรรมดาก่อนไหม เออ อุ้ย ยางหลบเก่งเหลือเกิน ใครเขาทำอะไรครับเนี่ย อ๋อเขาได้กระโดดหน้าต่าง ไม่มาไง เฮ้ยเครื่องนี้มีคน หลังกองฟางเขาเห็นแหน่ เออ <laughs> เปไม้ไปก่อน เปไม้ไปก่อน ไม่รีบไม่รีบ เดี๋ยวไม่มีไม้ให้ปั่นนะ บอกเลยนะ ถ้าเปไม้อย่างนี้นะ ที่จริงเซอร์ก็ควรเก็บไม้ไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ใกล้เครื่องอะ ยังจะกลับมาปั่นอีก ต้องเอาให้สุดแล้วว่ะ สักคนน่ะ ต้องเอาให้สุดแล้ว ฉีกไปไกลเลย ไม่เอาดีกว่าฉีกไกลเกินไป เห็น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  เขาไปแล้วอ่ะ เขาจะ เขาจะให้เราแบบฉีกไปให้ได้อ่ะ เราไม่เอา เราไม่ไป แต้มตันแน่เลยวะ เชื่อป่ะว่าแต้มตัน สปินอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มีสองคนเขาจะปั่นสอง เอาเหอะ มาสักคนมา อาจจะเก็บได้ไม่หมดแต่ก็จะทำไม่ดีที่สุดแล้วกันมา ไม่งั้นเกมมันจะนานเกินไปนะ ปิดทางไว้ ปิดทางไว้ ฮึบ <laughs> เพราะมันฝ่ายากจังเนี่ย โอ้โห ล็อกหลบได้ดี กระต่ายแขนสั้น เออ มา เฮ้ย เห็นคนหนึ่งเปิดกล่อง เอาไม่ยอมปั่นด้วย ชิบหายแล้ว เพื่อนโดนแต่ โอเคมา โอเคได้คนนี้สวยเลยครับงั้น เอาว่ะ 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 ได้คนหนึ่ง ยังยังไม่โดน ยังยังไม่โดน ขวานสุดท้ายต้องเก็บ เอ้าหน้าจอเป็นไรเนี่ย เออในคนในคน น่าจะได้สามครับเพราะว่า หมดแล้วอะ บีบบีบบีบโอเคเปิดสวย ได้สามจริงด้วยอ่ะไม่นะ ลุกเองเหรอไม่ให้ลุกหรอกไป ขึ้นสู่ยอดเสา ฮึบ เอ้ย ลุงบิวอาจจะมี Borrowed Time เอาว่ะ เออ เออ เอาว่ะมี Borrowed Time แน่นอนอย่างเงี้ย นั่นไงบอกแล้วมี Borrowed Time แน่นอนเอาเอาได้สี่อย่างเงี้ยได้สี่ เอาอยู่ดีก็ได้สี่ เอา ได้สี่เฉย ฮึบ เอ้ย มีคนเมื่อกี้แน่นอนมีแทงหลัง ชัวร์เลยครับว่ามีแทงหลัง เปิดตู้ก่อนนะ ไม่หรอก เราไม่ยอมอุ้มหรอก อยู่ไหนอะ นี่ใช่ไหม รอรอหนึ่งนาทีรอหนึ่งนาที <laughs> ไม่อุ้ม อย่าโดนแทงหลังไม่อุ้ม เฮ้ยแต่ตรงนี้มันมีหลุมนี่หว่า ไม่อุ้ม ไม่เดี๋ยวโดนแทงหลัง อย่าคานออกประตูสิไม่เอา ต้องรอก่อนครับไม่งั้นจะโดนแทงหลังนะ ไม่ไม่เรารู้เรารู้ เรารู้เรารู้ไม่นะ <laughs> คุณจะแทงหลังเราอะ แล้วคุณก็จะวิ่งออกประตูอะผมรู้นะ รอก่อนรอก่อน รอก่อนแล้วกันรอก่อนแล้วกัน ไม่รีบไปรีบ เออ ไม่รีบไม่รีบ เออ คือบางครั้งพี่คิดว่าตรงกลางเป้าใช่ไหมมันปาตรงกลางเป้าใช่ไหมแต่บางครั้งมันปาเนี่ยเนี่ย ทำไมมันมันก็ไม่กลางเป้านะ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วก็มาครับขึ้นสู่ยอดเสา โอเคไม่มีแทงหลังแน่นอน เพราะนอนนานเกินฮึบ เออแล้วเราก็ไปปิดหลุม ปิดหลุม ฮึบ เออสวยครับ Mister President เดี๋ยวรอรอดู perk นะ รอดูแบบ perk เต็มกระต่ายจะโหดมากเดี๋ยวไปฝึกเล่นก่อน <laughs> นี่น่าจะเป็นตาที่แบบ ที่สองที่สามเองนะ คือพี่มาเล่นให้มันเวลห้าก่อนถึงจะใส่ได้สาม perk ถึงจะอัดให้น้องๆดูได้ มีป่ะแทงหลังเมื่อกี้เอาไม่มีนี่หว่า อ๋อไม่ใช่คนคนที่สองครับไม่มีไม่มีใครมีแทงหลังเลย แต่คนที่มาช่วยเมื่อกี้คือมี Borrow Time แล้วก็มีลุกเองโอ้โห ไม่หนักเท่าไหร่ครับชุด perk แต้มเท่าไหร่อะดูใหม่ก่อนลืมดู สองหมื่นเก้าก็ได้อยู่นะ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย